สวัสดีครับ วันนี้เราได้สตรอเบอรี่เกรดพรีเมียมจากเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองแกะทานกันดูว่าจะหวานหรือเปล่า ส่วนถุงนี้เป็นลิ้นจี่สนมยิ้มนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยทานเหมือนกัน ไม่รู้ว่ารสชาติจะหวานสู้ลิ้นจี่จักรพรรดิได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาทานพร้อมกันกับสตรอเบอรี่เลยกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่เตรียมล้าง
วันนี้จะเรามาลองกินสตรอเบอรี่กันนะคะเดี๋ยวเราจะล้างกันก่อนนะคะ หวานอร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะครับ ลิ้นจี่สนมยิ้มนะครับ เนื้อจะออกสีขาวขุ่นนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมกันเลย